ส่วนผสมในการทำน้ำซอสมะเขือเทศนะคะ แครอทหั่นเต๋าค่ะ มะเขือเทศหั่นเต๋า หอมหัวใหญ่หั่นเต๋า หมูบด ซอสมะเขือเทศ น้ำตาลทราย ผงปรุงรสรสดี น้ำมัน เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ หมูบด แล้วก็ผัดหมูบดให้สุก หมูบดสุกแล้วนะคะ แล้วก็ใส่แครอทลงไปค่ะ มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ แล้วก็ผัดให้ผักสุก เติมน้ำเปล่าไปด้วยนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก ใส่ซอสมะเขือเทศค่ะ ปรุงรสรสดี น้ำตาลทราย ได้แล้วค่ะ น้ำราดซอสมะเขือเทศ สปาเกตตี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สปาเกตตี้ราดน้ำซอสมะเขือเทศ